เริ่มตามมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นลุงรัวแล้ว
แต่ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่วะ 36อ่ะยังตามมาครึ่งหนึ่งอยู่เลยตอนนี้คนดู 69 คน
เนี่ย
<laughs> ดีดีเอาอยู่เลขนี้ไว้นานๆนะขอเลขนี้นานๆเอาเด็กนะ
โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะ
ว้ายขึ้นเลย ไป let's go
เอ๊ะ
จะกดตอนคนดู69กดไม่ทันแล้ววะ
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้คุณหิวข้าวเดี๋ยวตอนเราก็สู่ Livestream นะ
ต่อไป let's go 130
ไปอะ ไปอะ
ผู้ชม
แล้วสวัสดีคนดูทุกคนเนี่ยนะตอนนี้คือแพ้อยู่ครึ่งหนึ่งตามอยู่เฮ้ยมาอีกแล้วอะตีตื้นมาตีตื้นตีตื้น
มาแล้ว double ลุง double ลุงแล้วสองฝั่ง
มาอะไรนะ
ลุงสองฝั่งแล้ว
เอาว่ะ เดี๋ยวถ้าเป็นรอบนี้เดี๋ยวไปหยุดก่อนที่จะถึงใบม่วงนะคือเราก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
แน่ฮะ
ได้งั้นเดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่ใบม่วงใบแรกนะถ้าใบม่วงใบแรกก็ปล่อยไปแต่ถ้าเกิดเป็นใบม่วงใบอื่นก็เดี๋ยวรอตอนม่วงเปิดพร้อมกันนะโอเคไหม
แล้วต้องเซ็นว่าอะไรดี นี่เซ็นฮินะแบบเต็มตัว
จัดไปเรียวเซนว่าอะไรดีวะ
ใบม่วงใบแรก
จะรอลุ้นพร้อมกันก็ไม่ได้อีก ฮินะมีใบโทรแบบพิมพ์ภาษาอังกฤษนะ เฮ้ยเราได้2 คนอีกแล้ว ตี
เอาแล้วคุณเลียวตีตื้นแล้วคุณเลียวตีตื้นแล้ว
何なのだ。
โอ้ my god
せっかくの休日だったのに。まあ、先生の呼び出しなら仕方ないのだ。
สองคน
นี่เราเปิดกระเช้ามีมเลยไงถามจริง
จริงคุณเลียวตอนนี้พวกเรามีกันมาก
ได้สายะเลยนะ รุ่นเรือสาม
โอ้คุณเลียวได้อะไรได้หนูซายะโอ้โน
ได้ ลิซ่านี่มันแก๊งนอยซี่ทีมเลยนะ
แหก
ยังเหลืออีกหนึ่งคน
นี่คุณเลียวสู้ๆคุณเลียวสู้ๆอีกหนึ่งคนต้องออกแล้ว
อย่าบอกว่า แมว double หนูพอละอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่
試練が怖いと
double หนูเอาหนึ่งนะอีกคนนึง
苦難に
มินาโนซูเปอร์สตาร์
僕様登場。今回の実験の被験体はどこだ？
อ้าวคุณเลียวอีกคนนึงอยู่ตรงตำแหน่งไหน มาแล้วมาแล้ว พูดปุ๊บได้ปั๊บโอ้ โหคุณเลียวโคตรมีมเกินไปแล้ว
เมื่อกี้เราต้องเรียวล้มลงไปนอนข้างล่างลงบนพื้น
พูดจริงได้จริง double หนูของจริงโอ้ย ส่งกำลังใจให้คุณเลียวณบัดนาวนะทุกคนโอ้ย
ว้าย
เขาบอกเขาไม่อยากได้ double หนูจะโดน double หนู
แล้วมันเป็นสองร่างด้วยนะไม่ใช่ตัวเดียวกันด้วยนะสองร่างด้วยนะหนู
มาครบสองร่างเลยด้วย
ลำลองกับหนูธรรมดา
โอ้ย สุดยอดคุณเลียวสุดยอดในหลายๆความหมาย
สวัสดีคุณพี่กูสวัสดีคุณเจนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Livestream
แค่เห็นเครียดแทนโอ้โห ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับสาธุสาธุโอ้ย ใช่ครับพี่เจชูตอนนี้คือแบบ
แล้วคือไม่ คือโอกาสที่มันจะได้หนูสองคนสองร่างมันยากมากเลยนะยากกว่าตัวหน้าตู้อีกนะเว้ย
คุณเลียวคอนเทนต์จัดมาก
มันจะเป็นไปได้ยังไงวะยากที่สุดเลย
คอนเทนต์จัดมาก โอ้ย
ขำจนร้องไห้เลยตอนนี้
คุณดูตอนนี้นี่คือแบบเสียงมาแล้วนะแหม